สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ผมทำการมาแจกของทุกวันอาทิตย์ใครอยากได้นะครับผมเพียงกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันใครอยากให้อาทิตย์หน้าเนี่ยแจกอะไรคอมเมนต์ผมอยากได้ผลมังกรอยากได้โยรูอะไรเงี้ยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาแจกทีวันนี้เรามาแจกผลสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันว่าใครได้หรือใครไม่ได้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าลืมกดไลค์นะ subscribe ด้วยกันขอ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยโอเคลุย
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
คุณผู้ชมครับ เป็นไง โอ้โห วันนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ใช้ชีวิตหรูนะครับเพราะว่าลุงตู่ไม่อยู่ยาวคุณผู้ชมลุงตู่ไม่อยู่ยาวนี่เลยครับผมตอนนี้เราใช้ผลสั่นสะเทือนนะกับการไม่ใส่รองเท้าผมรองเท้าเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดีเท้าเปล่าเออรองเท้าเปล่าเลยอะนี่เป็นไง โหชีวิตไม่ติดหรูครับผมเพราะว่าตู่อยู่ยาวนะคุณผู้ชมเอาละขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มพูดเล่นนะครับผมอยู่ผม KINGNONKD นั่นเองนะครับอ่าซึ่งในคลิปนี้นะครับผมตามคำขอเออไม่ใช่ตามคำขอหรอกคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องลงทุกวันอาทิตย์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมอัดคลิปวันอาทิตย์นะแต่คลิปนี้จะลงวันจันทร์เว้ยวันนี้นะครับเราจะทำการไปสุ่มคนนะครับผมสุ่มคนว่าจะได้ผลสั่นสะเทือนหรือเปล่านะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยผลสั่นสะเทือนเนี่ยในการ พี วี พี เนี่ยมาแรงมากๆนะครับพี่ก็เลยจะทำการมาจัดให้น้องๆเนี่ยนะครับผมโอเคก็ง่ายๆนะครับผมกิจกรรมง่ายๆนะครับเพียงกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจคิตันช็อปนั่นเองนะครับผมคือง่ายคุณผู้ชมเข้า Discord ผมมาด้วยนะเพราะว่าเราทำการจัดกิจกรรมใน Discord นั่นเองนะครับผมการสุ่มการอะไรเงี้ยสุ่มใน Discord ของผมนั่นเองนะครับโอเคใครอยากได้ก็เข้า Discord ผมมาลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เนี่ยนะครับโอเคปะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ขึ้นไปด้วยโอเคปะเราลุยเลยดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการนี่นะครับมันจะเป็นบอทแบบนี้นะ giveaway นั่นเองนะครับผมเนี่ยผมก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับก็แค่กดพุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมกดพุไปอะไรประมาณเนี้ยเออง่ายๆนะครับผมก็รับผลสั่นไปนะครับแต่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นผลมังกรผลอะไรก็ได้นะครับเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมแจกอะไรกดไลค์คลิปนี้เลยกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ด่วนผมจะไปขอร้านคิตันช็อปให้นะคุณผู้ชมเข้าใจปะเออเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการไปเปย์ อ่าเพจนี่แหละคิตันช็อปนี่แหละนะครับผมนะในเพจในเว็บก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูคนที่ได้กิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับว่าว่าคือน้องคนไหนเออตอนนี้ผมก็พูดลนๆนะอยากหลับเพราะผมไม่ได้หลับนานมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอเคคนนี้นะครับเป็นคนได้กิจกรรมของเรา ก็เรียบร้อยนะครับน้องคนนี้ได้มาแล้วนะครับผมก็ตามนี้นะครับอาทิตย์หน้ามีแจกทุกวันทุกสัปดาห์นะครับผมบอกก่อนนะติดตามช่องผมไว้กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมอ่ะน้องครับน้องชื่ออะไรเนี่ยฮะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อไว้ชื่อไว้ครับ
เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ไว้ว่ะไอ้เปอร์ เย็ดไอ้ไว้ว่ะ มึงเป็นลูกน้องไว้คุงวะเนี่ย ฮะ
ไว้คุงครับเปล่า
เอ็งเอ็งเอ็งรู้จักไว้ไหมรู้จักไอ้ไว้ไหม
ไม่รู้จักเลยพี่
โอ้โหไม่เคยดูคลิปกูไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงเนี่ยไม่แจกละ ไม่แจกแล้วครับพูดเล่น
ขโมย หนีออก
โอเคก็เดี๋ยวน้องคนนี้นะครับก็จะได้เนาะวันนี้นะครับผมก็ทำการไปซื้อในเพจละกันนะครับผมสับผลสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับน้องเขายังไม่รู้นะว่าน้องเขาจะได้ถาวรนั่นเองนะครับเมื่อกี้น้องเขายังตกใจอยู่เองได้ผลสั่นนะ ถือว่าเป็นผลที่ พี วี พี ดีมากแต่เองเวลเท่าไหร่ละตันหรือยัง
เวลเวลตันเวลตัน
อ่าตันแล้วเอ้ยถือว่าดีนะเวลตันแล้วคุณ เอ้ยแต่ว่าทำไมค่าหัวคุณน้อยมากเอางี้ดีกว่าคุณต้องไปลงดันผลตื่นนะครับต้องไปทำผล อ่าเนี่ยตื่น
สั่นสั่นตื่นหมดแล้วพี่
สั่นตื่นเอาตัด
ตื่น
อ่าแต่ไม่มีถาวรใช่ไหม เอ้า
ครับ
อ๋อแต่ไม่มีถาวรใช่ปะ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็จะซื้อให้น้องเขาถาวรนี่นะครับซึ่งไอผลสั่นเนี่ย พี พี ง่ายไหมน้องเคยเคย พี พี ไหม
เคยเคยครับ
คือคือเองโดนตบจนเหลือค่าหัวแค่นี้เหรอ
ใช่
เพราะว่าน้องเขาเล่นในมือถือใช่ปะ เฮ้ยกูสงสารคนเล่นในมือถือว่ะกูเข้าใจเลยว่ะเบอร์
ใช่ครับ
ค่าหัวอยู่เก้าแสนเลยฮะจากเท่าไหร่
จากจากจากสองล้าน
เก้าแสนกูเพิ่งไม่เห็นโอเคคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไม่พูดเยอะเจ็บคอดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูในเพจกันดีกว่านะครับผมลุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าร้านคิตันช็อปนี่นะครับผมนี่นะครับผมหน้าเพจจริงก็คนติดตามก็ ห้าหมื่นแปดพัน แล้วนะครับถ้าเกิดว่าถึง หกหมื่น เขาอาจจะแจกเลยก็ได้ไม่รู้นะคุณผู้ชมก็รีบมาด่วนๆเลยละกันและในตอนนี้วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผม ห้าหมื่น ไลค์นั่นเองนะครับ ห้าหมื่น ไลค์นะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะครับก็นี่เลยนะครับผมแจกฟรีนะครับเลือกหนึ่งผลจำนวนสิบรางวัลเนาะ ก็เอาง่ายคือเลือกได้ทุกผลหรือเปล่าไม่รู้นะ สิบรางวัลหรือเปล่าเลือกได้หนึ่งผลเออใช่นะครับ ก็ตามนี้นะครับผมสิบคนนะทำกดไลค์เพจนี่นะครับผมแชร์โพสต์นี้ อ่ากลุ่มเกี่ยวข้องกับ Roblox นี่นะครับผมมึงอย่าไปแชร์ในกลุ่มมั่วๆไม่ได้นะแล้วก็ลงหลักฐานไว้ใต้ล่างอ่าแชทนี้ปะโอ้โหเป็นหมื่นโอ้โหเป็นหมื่นโอ้โคตรเยอะคุณผู้ชมแชร์เป็นหมื่นโอ้โหบ้าตายนะครับก็ไปช่วยกันดันได้นะครับโหกูเหลือเชื่อจริงๆไลค์แล้วแบบคนกดไลค์กดแชร์โคตรเยอะ เวอร์ไปนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรานะครับผมทำการมาเป๊ะน้องเขาคือผลอ่าสั่นสะเทือนใช่ไหมโหกูเลื่อนยาวแล้วครับคุณผู้ชมโอ้เยอะเกินอ่านี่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 เลยครับผมก็เปิดร้านแล้วจ้านะครับผมของพร้อมส่งครับนี่จะมีทุกวันเลยนะเรามาดูกันดีกว่านะครับที่ผมไปเติมให้น้องเขาคือผลสั่นสะเทือนนะครับผมนี่สองร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็มีนะโอ้มีหมดทุกอย่างนะครับผม game pass map นู่น map นี่ map นั่น Blox Fruits King Piece KingLegacy นะครับผมหรือว่าอะไรเนี่ย All Star Defense อะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้เล่นนะผมไม่รู้จักชื่อ map สักเท่าไหร่นะครับโอเคซึ่งวันนี้เนี่ยเราทำการมาเปย์นะผลสั่นสะเทือนนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาทักเพจกันดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามาที่หน้าเพจแล้วเออการแชทเออของเพจนั่นเองนะครับผมดีครับผมอันนี้คือแชทเก่าผมนะ ไอ้มีคือต้อนรับดีมากคุณผู้ชมครับดีครับผมอ่าผมรับเป็น ผลสั่น ครับผมอ่าผลสั่นครับผม อี เอฟ โอเคครับผมก็ผมจะโอนเป็นทาง wallet นั่นเองนะครับผมอันนี้มันจะโอนง่ายกว่าเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์อาจจะเติมนั่นเติมนี่เติม point อะไรอย่างนี้แต่ในเพจมันจะ easy มากๆนะครับผมก็แป๊บเดียวแหละแอดมินก็ตอบเลยนะครับแอดมินเขาแบบเออแอดมินบริการดีมากๆนะครับสำหรับเพจคิตตันช็อปนั่นเองนะครับผมนะก็ผมเนี่ยลองรอละบางทีก็อาจจะนานนิดหน่อยนะครับอ่านบางวันเนี่ยถ้าเองเนี่ยตอบไปเช้าหรือว่าบางวันที่เขาว่างแล้วเองเอาง่ายคือมึงทักไปถูกเวลามันก็จะได้นี่นะครับผมได้เร็วมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอเขาตอบดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่รอเขาตอบก่อนนะครับนี่เลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็แอดมินเขาทำการตอบผมแล้วนะครับนี่เขาบอกว่าสองร้อยสิบบาทอ่ะตามที่เราเตรียมตังกันไว้นะครับผมเราก็เข้ามาใน wallet นะครับผมอันนี้ผมน่าจะไม่ต้องทำแบบว่าจอละมั้งนะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์ครับเบอร์ตามนี้นะแล้วก็ชื่อคนรับตามนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเอง ไปเจอเพจโกงอะไรอย่างนี้นะครับต้องตรงทุกอย่างครับเนี่ยเลขชื่อนะครับผมเลขเบอร์โทรชื่อเบอร์โทรอะไรแล้วแต่คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันก็ทำการโอนเงินไปนะครับแล้วทำการส่งสลิปเนาะอ่าแคปสลิปนั่นแหละหรือว่าจะบันทึกสลิปอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณผู้ชมได้ดูนะเป็นแบบนี้ของผมนะมึงอย่าไปครอปรูปของกูไปแล้วไปบอกว่าพี่ครับผมโอนแล้วไม่ใช่นะผมมีนะครับบางบางคนแม่งใช้มุกนี้เหลี่ยมไงเหลี่ยมกับร้านเยอะมากนะครับผมก็แคปรูปอะไรเงี้ยเออแคปรูปผมอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยเออแล้วก็ส่งไปให้ร้านอะไรเงี้ยเออไม่ต้องทำครับเขาเช็คได้นะครับผมโอเค นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอลิงก์นะครับ อยู่โลกใหม่ อ่าโลกใหม่ นะครับอ่าเดี๋ยวเราทำการกดลิงก์นะครับผมแล้วก็เข้าไปโลกใหม่ของเขานะเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาให้เรานั่นแหละให้เราไปรับในโลกใหม่ก็เดี๋ยวน้องคนนี้ก็รอน้องไว้ครับน้องไว้อยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่ครับ
ดีไหมครับน้องชายดีใจไหม
ดีใจมากเลยพี่
ดีใจดีรออะไรของของฟรีใช่ไหมของฟรี ของชอบนะ
ครับ ตอนแรกก็จะซื้ออยู่ตอนตอนนี้ช็อตอยู่
อืม เย้ชัดอยู่ก็คือว่าคุณผู้ชมคือช่วงเนี้ยนั่นแหละไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับติดโควิดกันนะครับผมก็นั่นแหละครับต้องเขาดาวไม่ใช่เขาดาวดิพูดผิดนะครับผมนะก็ต้องแบบว่าอยู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมก็แบบบัดซบจริงๆชีวิตนี้นะครับเรียบร้อยเขาจะอ่านยังเนี่ยมันเขาอ่านช้านะตอนนี้คือผมทักตอนประมาณ สองสาม โมงไงคิวมันเยอะนะครับผมเราต้องรอด้วยคือมันคิวมันเยอะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมพูดไม่ถูกว่ะเยอะจริงๆอ่ะเรียบร้อยแล้วแอดมินเขาตอบมาละเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีนะครับได้ครับโอเค เดี๋ยวเราก็รอนะครับผม เดี๋ยวเราต้องส่งชื่อนี่นี่เขาส่งลิงก์มาละโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าลิงก์เลยดีกว่านะครับเอาละเข้ามาแล้วน้องชายมายัง อ๋อนี่ไงนี่ไง
ยังเลยพี่
โอเคเข้าใจเข้าใจน้องเขาก็เล่นในมือถือนะจ๊ะก็อาจจะนานหน่อยเดี๋ยวเราไปต้อนรับไหมเราไปต้อนรับเอ้ย คือแม่งบางคนไม่ดูดิไม่รู้ว่าพวกเนี้ยเขาเขาซื้อเสร็จหรือยังไงนะ เออเขามายืนรอตึมเลยแป๊บน้องน้องอยู่ไหนคาเฟ่ใช่ปะ
ใช่พี่
อ่าเองเองเองมาเองมาเจอพี่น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 ้องชายตามพี่มาตามพี่มานี่เนี่ยพี่โอเคตามพี่มา โอเคตาม
แป๊บนึงพี่
ตามมาตามมาโอเคลุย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 ตามนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูเขานะครับว่าเขาอยู่ข้างหน้านู้นหรือเปล่า มายังโอเค
อ่ะได้แล้วพี่ได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอง่ายจังอ่ะมามามานี่เฮ้ยเกินไปเร็วแป๊บเดียวเอง
ได้แล้วครับ
เข้ามาแป๊บเดียวแล้วผมก็อัดคลิปไปนะคุณผู้ชม เรียบร้อยเขาทักผมมาละเขาทักแชทผมมาละแป๊บหนึ่งนะ โอเคเรียบร้อยกูสุ่มได้ป่ะเดี๋ยวอ่ะสุ่มให้แล้วกัน ไหนได้ใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเองลองกินบาเลียหน่อยบาเลียตรงนี้ อ่ะนี่ก็เปลี่ยนผล
เอา
อ่ะกินให้พี่หน่อยเนี่ย โอเคเดี๋ยวคนดูบอกเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นะครับ ผมเติมให้จริงๆนะอ่าลองใช้บาเลียอ่าลองลองเปลี่ยนครับลองเปลี่ยนผล โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะแจกโยรูหรืออะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมคอมเมนต์กันมานะครับผมจะลองไปขอแอดมินให้นะครับก็ขอบคุณทางเพจคิตันช็อปจริงๆที่แจกเด็กๆของผมนี่ไงเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับน้องคือไปฆ่าคนนั่นแหละถูกต้องที่สุดเลยรู้ไหม เงียบเลยกู inner คนเดียว เอาเงียบเลย
พี่
อะไรนะ
เครื่องดับ
เครื่องดับเลย <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับน้องไว้ครับอาจจะพูดด้วยกันไม่เยอะเนาะแต่ขอบคุณน้องมากๆนะครับเองคิดยังไงกับการได้ของชิ้นนี้
ดีใจพี่
ดีใจแค่อย่างเดียวใช่ไหมดีใจเลยเนาะ ก็ไปดูช่องพี่บ้างแล้วก็ไปกดไลค์พี่บ้างนะครับน้องรักของพี่โอเคไหม
ใช่
โอเคนะโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราก็ประมาณนี้นะครับแจกเสร็จแล้วนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปดูคิตันช็อปว่าเขาจะบริการยังไงต่อนั่นเองโอเคบ๊ายบายครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ของเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการส่งผล game pass นะครับผมเติมเพชรเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ขอบคุณที่ใช้บริการด้วยฝากรีวิวเพจด้วยนะโอเคจัดไปผมก็รีวิวเพจกันได้นะครับเนี่ย อืมนี่ผมก็รีวิวไปแล้วนะไออ้นรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่เลย นะไปกดไลค์อะไรกันได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมในการซื้อนะครับผมทางผลปีศาจหรือ game pass ต่างๆในคิตันช็อปเนี่ยมันง่ายมากคุณผู้ชม easy มากๆขอแค่มีตังค์ในบัญชี <laughs> พูดเล่นนะครับก็ก็จริงแหละคือขอให้เองมีตังค์ในบัญชีใน wallet ก็เรียบร้อยทำได้นะครับแบบผมชิวๆจะได้ของอะไรเติมดีกว่าผมไม่แนะนำให้เติมอา Robux นะใครแล้วแล้วแต่คนนึงว่าส่วนมากผมจะแนะนำให้เติมแบบเป็นซื้อแบบนี้มันจะคุ้มกว่านะครับผมมันจะคุ้มกว่าจริงๆนะครับน้องชายทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมครับผม